เตือนบีมพลังใบค่ะ ขับผาดโผนซิ่งรถชนโชว์ดีเจแมนยังอึ้งบอกให้ใจเย็นค่ะทำเอาหลายคนเป็นห่วงสำหรับบีม ศรัณยูที่มีการไลฟ์สดและโพสต์คลิปรัวๆลงโซเชียลขณะกินใบกระท่อมสดพร้อมทั้งทำงานและทำหลายกิจกรรมมากๆแต่มีบางอย่างทำเอามีคนเป็นห่วงความปลอดภัยล่าสุดเจ้าตัวโพสต์คลิปขับรถด้วยหัวเข่าพร้อมแคปชั่นว่าเที่ยงวันยันเที่ยงคืนพลังใบบีมพลังใบให้มันเริ่มที่รุ่นเราพักพลังใบพลังธรรมชาติมันพุ่งมากค่ะชิว action หิวแผลกล้าฝันปล้นสนั่นเมืองขอบคุณ PA กองถ่ายที่เติมใบให้ไม่ขาดให้กูพักเถอะพ่อสายพลังใบ ขณะที่ก่อนหน้านั้นทำเอาเป็นห่วงหนุ่มบีมมากเมื่อเห็นเจ้าตัวขับเรือผาดโผนและกำลังขับรถโฟร์วีลมือเดียวส่วนอีกมือถือโทรศัพท์อยู่ซึ่งในช่วงแรกของไลฟ์หนุ่มบีมยังคงขับรถช้าๆและพูดคุยอย่างปกติแต่หลังจากที่เจ้าตัวได้กินใบกระท่อมหนุ่มบีมก็ได้เร่งความเร็วพร้อมกับเสยเกาะกลางรถโชว์นอกจากนั้นเมื่อย้อนไปเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมายังมีการไลฟ์ขณะขับรถหรูคู่กับดีเจแมนจนทำให้ดีเจแมนออกอาการตกใจพร้อมตะโกนว่าบีมใจเย็นๆเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ก็ทำเอาคนที่เห็นคลิปออกอาการเป็นห่วงเกรงจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้แม้พืชกระท่อมตอนนี้ไม่ผิดกฎหมายแต่ก็ทำให้หลายคนเป็นห่วงเรื่องอันตรายจากพลังใบได้ล่าสุดมีดราม่าวิพากษ์วิจารณ์แล้วและล่าสุดค่ะบีม ศรัณยูก็ได้ออกมาโต้ดราม่าใบกระท่อมเผยเป็นคน hyper ไม่ยุ่งยาเสพติดไม่ต้องใช้ก็มีพลังได้ ออกมาโต้กับกระแสข่าวที่กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในตอนนี้อย่างนักแสดงพิธีกรหนุ่มอย่างบีม ศรัณยูที่ทำให้หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้กับการเคี้ยวใบกระท่อมสดในหลากหลายกิจกรรมทำให้ชาวเน็ตหวั่นจะเกิดอุบัติเหตุค่ะหลังในอินสตาแกรมและ Facebook ส่วนตัวของนักแสดงพิธีกรหนุ่มบีม ศรัณยูได้เผยภาพขณะเคี้ยวใบกระท่อมสดในหลากหลายกิจกรรมที่ทำทั้งขับเรือขับรถมือเดียวและไลฟ์สดทำให้หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้เพราะหวั่นว่าอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ซึ่งพืชกระท่อมในตอนนี้สามารถเคี้ยวได้ไม่ผิดกฎหมายหลังมีประกาศให้พ้นบัญชียาเสพติดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดหนุ่มบีมได้ออกมาแจงประเด็นดราม่าที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงกับทุกโต๊ะข่าวซึ่งเผยว่าจริงๆแล้วคลิปนั้นอยากให้คนมีความสุขผมเป็นคนบ้าอยู่แล้วถ้าคนรู้จักผมส่วนตัวผมไม่ต้องใช้ใบบ้าอะไรพวกนี้ก็มีพลังอยู่แล้วตั้งแต่เด็กต้องบอกแบบนี้ผมเป็นโรค hyper ADHD เด็กๆต้องกินยาคือเป็นคนสมาธิสั้นและอยู่นิ่งไม่ได้เป็นคนไวไปหมดแหละพอทุกวันนี้เป็นผู้ใหญ่ขึ้นวัยวุฒิมากขึ้นเราเล่นกีฬาเรามีชั่วโมงบิน ทุกคนอาจจะดูว่ามันเป็นความเสี่ยงแต่จริงๆมันคือความเสี่ยงในความรอบคอบผมคิดเผื่อ 2 3 4 หมดแล้วและส่วนใหญ่ทุกคลิปผมจะพยายามสอดแทรกในเรื่องของคำเตือนพร้อมด้านพิธีกรได้เสริมต่อว่าประเด็นคือหลายคนเป็นห่วงเรื่องขับรถอย่างนี้ไม่ถูกต้องและเผยว่ากระท่อมไม่น่ามีผลและในส่วนที่เห็นหนุ่มบีมคือเพราะเป็นคน hyper ไม่ได้เกี่ยวกับยาเสพติด อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าหนุ่มบีมเนี่ยจะหยุดการกระทำแบบนี้หรือเปล่าค่ะ